สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Flipsmile ครับวันนี้ผมจะมารีวิวลูกบอลฝึกต่อยมวยนะครับก็หลายๆคนเนี่ยน่าจะเห็นคลิปมาก่อนแล้วถ้าใครที่ติดตาม Facebook ส่วนตัวนะครับหรือว่า TikTok นะครับก็จะได้เห็นคลิปนี้กันมาก่อนสำหรับบอลฝึกต่อยมวยนะครับก็จะมาในรูปแบบประมาณนี้ก็จะเป็นลูกบอลที่เป็นโฟมนะครับสามารถบีบได้แต่ เวลาถูกดีดนะครับถ้าโดนตัวเนี่ยอาจจะไม่ได้เจ็บมากแต่ถ้าโดนหน้าเนี่ยครับก็สามารถสร้างรอยฟกช้ำได้เหมือนกันถือว่าเป็นโฟมที่ค่อนข้างแน่นนะครับแล้วก็ จะเป็นเชือกที่เป็นเชือกยืดได้นะครับเพื่อการเด้งเวลาเราต่อยไปเนี่ยมันก็จะเด้งไปแล้วก็เด้งกลับนั่นเอง ต่อมาก็คือสายคาดหัวครับ ซึ่งในราคาร้อยกว่าบาทเนี่ยจะบอกว่าสายคาดหัวเนี่ยไม่ได้ถือว่าดีมากนะครับก็จะเป็นตีนตุ๊กแกแบบนี้ นะครับซึ่งเท่าที่ผมเห็นเนี่ยของบางคนเนี่ยครับมันจะหลุดหรือว่ามันจะติดได้ไม่ค่อยอยู่นะครับก็ต้องไปประยุกต์เอา โอเคสำหรับการประยุกต์นะครับเราสามารถเอาไปเล่นกับหมวกแก๊ปได้นะครับโดยตัวบอลหรือว่าตัวเชือกเนี่ยครับเราก็คือสามารถ ปลดตะขอมันออกนะครับมันจะมีตะขอเล็กๆอยู่ นะครับเสร็จแล้วนะครับเราก็เอาตะขอตัวนี้เนี่ยมาเกี่ยวกับหมวกนะครับด้านหลังเนี่ยตรงที่เป็นสายเส้นเล็กๆนะครับหรือว่าถ้าใครเป็นหมวกแบบอื่นก็ต้องดูว่าจะมีที่ให้เราเกี่ยวไหมนะครับโอเคเราก็ เอาตัวนี้ครับล็อกเข้าไปเลยอ่ามันก็จะได้เป็นลักษณะแบบนี้ อยู่ที่ท้ายหมวกตัวหมวกเนี่ยก็ทำหน้าที่คล้ายกับตัวที่รัดหัวนะครับเราก็สวมไปแล้วก็สามารถเล่นได้นะครับทีนี้ทั้งในกรณีหมวกแล้วก็ที่รัดหัวเนี่ยครับบางครั้งเนี่ย เชือกมันยาวเกินไปสำหรับคนที่แขนไม่ได้ยาวมากนะครับหรือว่าสำหรับเด็กๆเนี่ย เราก็สามารถเอาเชือกเนี่ยครับพัน นะครับพันไปตามร่องเนี่ยครับอ่าเราก็ พันไป นะครับ อาจจะพันไป สองสาม รอบเพื่อให้เชือกมันสั้นลง นะครับให้พอดีกับตัวเราอ่ามันก็จะสั้นลงในลักษณะ ประมาณนี้ นะครับทีนี้ก่อนที่เราจะพันให้สั้นเนี่ยต้องรู้อย่างหนึ่งก่อนว่ายิ่งสั้นเวลาเราต่อยไปเนี่ยมันจะกลับมาได้ไวมากขึ้นนะครับก็เลยต้องทำให้ อยู่ในความพอดีนะครับก็ลองหาดูว่าแต่ละคนเนี่ยต้องใช้เชือกยาวเชือกสั้นแบบไหนนะครับ พอเราพันเนี่ยมันก็จะสั้น ลงอ่าแล้วก็สวม นะครับแล้วเราก็สามารถต่อยได้เลยอ่าจะเห็นว่ามันระยะดีดกลับเนี่ยมันค่อนข้างสั้นโอเคครับพอเราปรับทุกอย่างลงตัวแล้วเราก็แค่ใส่ให้ตัวเส้นเนี่ยครับ มันอยู่ตรงกลางหน้าผากนะครับ ทีนี้วิธีการเล่นครับก่อนที่จะไปเล่นเนี่ยผมจะบอกว่าเราจะเจออันตรายกับเจ้าสิ่งนี้ครับอยู่ประมาณ สองถึงสาม อย่างด้วยกัน อย่างแรกคือการเด้งเข้ามาครับถ้าเกิดว่าโดนใบหน้าเนี่ยอาจจะช้ำหรือถ้าโดนดวงตาเนี่ยครับอาจจะบาดเจ็บได้นะครับดังนั้นควรจะสวมแว่นตาครับเพราะว่าถ้าโดนหน้าเนี่ยถือว่าเรายังซอฟต์ได้มันยังไม่ได้รุนแรงมากแต่ตาเป็นอวัยวะที่สำคัญนะครับควรจะสวมแว่นตาเอาไว้สองนะครับคือผลจากตัวเชือกนะครับด้วยความที่เชือกมันเป็นยางยืดเวลาเราต่อยออกไปเชือกมันเด้งกลับ มันมีโอกาสที่จะดีดโดนตาได้ซึ่งอันเนี้ยครับตอนแรกๆที่ผมเล่นเนี่ยปรากฏว่าตัวเชือกเนี่ยครับดีดและด้วยความที่เส้นมันเล็กและใกล้ตามากๆเราไม่สามารถหลับตาได้ทันนะครับมันก็ดีดโดนลูกตาทำให้ตาแดงได้หรือว่า ถ้าใครรุนแรงเนี่ยอาจจะบาดเจ็บทางสายตาได้เลยนะครับดังนั้นแนะนำว่าสวมแว่นนะครับ ในส่วนคลิปนี้เนี่ยผมจะไม่ได้สวมแว่นนะครับแต่ว่าจะไม่ได้เล่นแบบเต็มที่ให้ดูเราจะแค่แนะนำว่าควรเริ่มยังไงดีนะครับแล้วก็ก่อนจะแนะนำบอกก่อนว่าอันนี้เป็นแค่ความคิดเห็นการแนะนำส่วนตัวนะครับก็หลายๆที่หรือว่าที่อื่นเนี่ยอาจจะมีการแนะนำที่แตกต่างกันไปก็ลองเลือกกันดูนะครับโอเคสำหรับวิธีแรกในการเล่นบอลเนี่ยครับบางคนซื้อมาต่อยไม่โดนบ้างต่อยไม่ทันบ้างอย่างหนึ่งที่เราต้องรู้ครับถ้าเราต่อยแรงไม่พอ เวลามันเด้งกลับมันจะไม่เด้งครับมันจะเด้งแล้วก็ย้อยลงแบบนี้ นะครับนี่คือสิ่งที่เราจะต้องกะแรง อ่ะเนี่ยครับมันจะเริ่มย้อยลงถ้าเราต่อยแรงไม่พอนะครับอ่ะสมมุติว่า ผมต่อยไม่แรงเบาๆมันจะย้อยลงข้างล่างนะครับแต่ถ้าเราต่อยแรงได้พอมันจะเด้งกลับมาเป็นเส้นตรง นะครับอ่ะก็กะแรงดูไม่ต้องแรงเกินไปไม่ต้องเบาเกินไป ต่อมาครับวิธีการฝึกเนี่ย แรกๆเนี่ยครับถ้าเราต่อยไม่โดนรับไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับก็เรียกว่าเป็นเรื่องปกติวิธีการฝึกคือผมแนะนำว่าให้ฝึกทีละข้างครับอย่างเช่นข้างขวาเราก็ต่อยแค่ข้างขวาก่อนสิบทีแล้วค่อยมาฝึกข้างซ้ายสิบทีเล่นเป็นทีละข้างแบบนี้ไปก่อนนะครับ อ่ะข้างขวาเสร็จแล้วก็ต่อด้วยข้างซ้ายนะครับ อ่ะพอเราฝึกซ้ายขวาเสร็จแล้วนะครับฝึกให้ชำนาญให้รู้สึกว่าคล่องในระดับหนึ่ง เราค่อยมาสลับซ้ายขวานะครับ ประมาณนี้นะครับก็ลองไปฝึกกันดูแล้วก็อย่าลืมนะครับแว่นตาเนี่ยสำคัญมากๆสำหรับคนที่ จะฝึกจริงจังเลยนะครับเพราะว่าเราจะต้องต่อยแรงมากขึ้นแรงดีดเชือกมันจะสูงขึ้นทำให้โดนลูกตาได้นะครับก็อย่าลืมสวมแว่นตาด้วยโอเคเดี๋ยวก่อนจะจากกันเดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูสั้นๆคลิปหนึ่งนะครับ ครับจบไปแล้วสำหรับการรีวิวบอลต่อยมวยนะครับก็สำหรับใครที่สนใจสามารถค้นหาว่าบอลฝึกต่อยมวยลูกบอลซ้อมต่อยมวยหรือว่า keyword ประมาณนี้นะครับตามช่องทางออนไลน์ต่างๆ Lazada Shopee นะครับราคาเนี่ยอยู่ใน rate ประมาณหนึ่งร้อยหรือร้อยกว่าบาทนะครับก็แล้วแต่คุณภาพของตัวลูกบอลที่เราเลือกนั่นเองนะครับแล้วก็อย่างที่บอกว่ามันจะมีบางจุดที่อันตรายเช่นดวงตานะครับก็หาแว่นมาสวมใส่ไว้หน่อยนะครับกันเชือกที่จะดีดเข้าตานั่นเองก็ถือว่าเป็นอุปกรณ์ที่ออกกำลังกายแล้วก็ฝึกทักษะความแม่นยำทักษะสายตาต่างๆได้ดีเลยนะครับแล้วก็ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ